ก็เจริญพร อาตมาพระครูอมรสุตกิจ หรือญาติโยมเรียกว่าหลวงตามหานิยม เจ้าอาวาสวัดเทพกุญชร ตำบลอรัญญิก อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก วัดเทพกุญชรแห่งนี้แรกเริ่มเดิมทีนั้น แทบจะไม่มีอะไร ก็มีที่ดิน หก หกไร่กว่า แล้วมีกุฏิหลังเล็กๆอยู่ ตอนนี้กุฏิหลังเล็กๆนั้นก็ ถมดินบ้างรื้อไปบ้าง ตอนแรกที่อาตมามาอยู่ที่วัดเทพกุญชรแห่งนี้ รายได้ของทางวัดเนี่ย ไม่มีเลย คือต้องอาศัย รายได้เกิดจากเจ้าวาดทั้งนั้นเลย แม้แต่เงินที่จะจ่ายค่าน้ำค่าไฟก็ไม่มี วัดเทพกุญชรแห่งนี้ มีคุณโยมแม่ขาวมาบวชชีพราหมณ์ แล้วก็ขณะที่มาบวชชีพราหมณ์อยู่เก้าวันก็ พอทำวัดสวดมนต์แล้วก็มานั่งคุยว่า ก่อนที่จะมาบวชชีพราหมณ์นี่เกิดนิมิต แม่ขาวเกิดนิมิตว่า ให้มาบวชชีพราหมณ์ที่วัดนี้ บอกว่าเป็นวัดที่ มัน มีเหมือนกับกรุงศรีอยุธยาก็คือมีแต่เสา คือสร้างศาลาก็ยังไม่เสร็จมีแต่เสาโดเด เหมือนกรุงศรีอยุธยาที่ว่าไฟไหม้เหลือแต่เสาโดเดประมาณนั้น ก็เลยคุยกันขณะที่คุย โยมแม่ขาวนี้ มีตำหนัก แล้วก็เป็น อ่าเป็นร่างทรงเป็นมีตำหนัก เรียกว่าตำหนักพ่อขุนศรีอินทราทิตพระแม่ย่าสุโขทัย ในขณะที่นั่งคุยอยู่ องค์ปู่เรียกว่าปู่พ่อขุนศรีอินทราทิต ท่านลงมาประทับร่าง แม่ขาวบอกว่า วัดแห่งนี้น่ะ มันเป็นวัดที่มีอาถรรพ์ ก่อนที่จะ ให้ร่างเนี้ย มา นิมิตฝันว่าที่เนี่ยเห็นที่นี่แล้วมาบวชที่นี่นั้นพ่อนเรศวรมหาราชท่านไปกราบทูลให้ปู่ท่านเรียกว่าท่านไปกราบทูลให้ปู่ มาช่วยที่นี่ด้วยคือท่านเล่าว่า พ่อนเรศวรนั้น ท่านมาปักดาบที่ บ้านโคกช้างที่วัดเทพกุญชรแห่งนี้เอาไว้ เมื่อตอนที่มาฝึกรบต่างๆกลัวพม่ากลัวศัตรูมารับรู้การฝึกซ้อมรบ ท่านก็เลย ตั้งจิตอธิษฐานปักดาบไว้ว่าอีไอผู้ใดไม่ดีหรือพม่ารามันที่จะมารับรู้การฝึกซ้อมรบ ที่เราฝึกซ้อมรบช้างอยู่ที่ณสถานที่แห่งนี้ ขอให้ปิดหูปิดตาอย่าให้มองเห็น เลยอธิษฐานจิตปักดาบเอาไว้ที่นี่ คราวนี้องค์ปู่พ่อขุนศรีอินททิตท่านได้รับ ทูลเชิญจากพ่อนเรศวรมหาราชในยานของท่าน ท่านก็เลยพาร่างซึ่งเป็น ร่างของท่านพ่อขุนศรีอินททิต มาบวชชีพราหมณ์ที่วัดนี้ ก็เลยได้ได้รู้ว่าอ๋อ วัดนี้มันมันอาถรรพ์ ทำไมวัดมันถึงไม่เจริญก่อนหน้านี้ คือ ทำยังไงก็ เรียกว่าคนเนี่ยผ่านไปผ่านมา ไม่ค่อยแวะ มันเหมือนกับมีอะไรครอบงำอยู่ คือทำอะไรก็มีแต่ปัญหา องค์พ่อขุนศรีอินททิตที่ลงมาประทับร่างก็เลยแนะนำให้อาตมาเนี่ย ทำพิธีสวดถอน โดยแนะนำให้ ทำพิธีสวดถอนทั้งสี่ทิศเลยทั้งวัดเลย แล้วท่านก็ช่วยด้วย นิมนต์พระนะสวด พระในวัดเนี่ยช่วยกันสวด ทั้งตั้ง เสาไม้ไม้ไผ่สีสุกทั้งสี่ทิศแล้วทำพิธี สวดถอนพื้นที่ของวัดขึ้น เหมือนกับว่าสวดถอน ดาบที่พ่อนเลสวนทรงปักเอาไว้อธิษฐานเอาไว้ ก็เลยตั้งแต่นั้นรู้สึกว่าวัดนี้ รู้สึกค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับและท่านบอกว่า วัดเทพกุญชรนี่ โอ้โห ขณะที่ท่านมาบวชชีพราหมณ์ รอบๆวัดรอบๆศาลานี่ท่านเห็น ท่านเห็น พูดยังไงว่าผีเปรต โผล่กันเต็มหมดรอบๆศาลาเนี่ย ท่านก็เลยแนะนำว่าให้อาตมาเนี่ย หลังจากทำวัดสวดมนต์แล้วก็ให้แผ่เมตตาแผ่เมตตาอย่างนี้อย่างนี้ให้แผ่เมตตาอาตมาก็เลยต้อง ต่อมาคือต้องแผ่เมตตาทำวัดสวดมนต์เย็นแล้วก็แผ่เมตตาเป็นประจำทุกวันทุกวัน หลังจากนั้นมาจนถึงวันนี้ก็คือ วิญญาณ เปรตสัมภเวสีที่ว่า วนเวียนรอบศาลาที่เห็นในวัดนี้ ตอนนี้ไม่มีแล้วคือหมดแล้ว ก็เลยเหมือนกับว่าวัดนี้รู้สึกเจริญขึ้นเจริญขึ้นเจริญขึ้นตามลำดับ นี่ ท่านแนะนำว่าอาตมาเนี่ย การที่จะให้คนเข้าวัดการที่จะจะได้ปัจจัยมาสร้างวัดให้เจริญนั้น ท่านแนะนำให้อาตมาเนี่ยดูดวงแล้วก็อาบน้ำมนต์ให้โยมด้วย อาตมาก็บอกก็ถามว่าอาตมา จะดูยังไง แล้วก็จะอาบน้ำมนต์ยังไงเพราะว่าไม่เคยเป็นลูกศิษย์ครูบาอาจารย์ไหนดังๆที่เขา ปกติแล้ว พระองค์นี้สืบทอดจากเกจิอาจารย์องค์นั้นองค์โน้นองค์นี้องค์โน้นแต่อาตมาเนี่ย บวชตั้งแต่เป็นเณร บวชแล้วเรียนอย่างเดียว นะบวชเรียนเรียนก็ไม่เรียนเก่งหรอกแต่ว่าบวชแล้วก็เรียน นะทำตรีโทเอก แล้วก็มาบวชมาอยู่ที่วัดใหญ่วัดหลวงพ่อพระชินราชวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร ตอนนั้นได้ประเรียนธรรมสามประโยคสี่ประโยค อ๋อแล้วก็ได้นักธรรมชั้นเอกแล้วก็ได้เรียนทางโลกด้วย พอดีที่วัดแห่งนี้เนี่ยขาดเจ้าอาวาส โยมก็ได้ไปนิมนต์พระคือเที่ยวนิมนต์พระที่โน่นที่นี่ หลายองค์แต่ไม่มีใครมา ทางครูบาอาจารย์ที่อยู่วัดใหญ่ก็เลย ส่งอาตมามาเป็นเจ้าวาดตั้งแต่นั้นก็เลยมาเป็นเจ้าวาดอยู่ตรงนี้ คืออยากจะบอกให้ญาติโยมได้ฟังว่าตรงนี้ ที่เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาได้นี่ก็เพราะว่าบารมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ ท่านนำพาสิ่งต่างๆนำพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาและอาตมาก็ได้ดำเนินการตาม พระประสงค์ตามวัตถุประสงค์ที่ท่านทรงดำริเอาไว้ด้วย ตั้งแต่การสวดถอน สวดถอนอาถรรพ์ตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็ท่านให้ ให้ ดูดวงอาบน้ำมนต์ บอกว่าถ้าดูดวงอาบน้ำมนต์เนี่ยอาบน้ำมนต์บางคน แล้วอาตมาก็ถามว่าจะให้อาบยังไงอาบน้ำมนต์เนี่ย เพราะว่าไม่เคยอาบน้ำมนต์ให้ใครเลย คือ อ่ามีแต่ไปสอนหนังสือที่นู่นที่นี่อบรมแต่ไม่เคยอาบน้ำมนต์ให้ใครก็ เอ๊ะจะอาบน้ำมนต์ยังไงก็เลย องค์พ่อปู่ขุนศรีอินทาทิต ท่านบอกว่า จะบอกวิธีให้การอาบน้ำมนต์เนี่ย ท่านก็เลยแนะนำให้ว่า เวลาจะอาบน้ำมนต์ให้ขึ้นบทนี้ ให้ว่าคาถาบทนี้ก่อน เสร็จแล้วก็ ตบท้ายด้วยคาถาบทนี้ตรงกลางนั้นจะว่าคาถาบทไหนก็ได้ ท่านแนะนำให้อย่างนั้นคือท่าน ท่าน คือมอบคาถา มอบวิชาเป็นคาถาที่ ท่าน ให้มาให้ขึ้นบทนี้แล้วก็ลงท้ายด้วยบทนี้ เสร็จแล้วตรงกลางเราจะเอาคาถาตรงไหนหรืออะไรที่เราสวดได้อะไรบ้าง สวดยัดเข้าไปเวลาทำน้ำมนต์ก็ได้ ก็โอ้จะ แล้วอาตมาก็ทำ ลูกพระจะทำได้หรือไม่เคยอาบน้ำมนต์เลยนะแล้วก็มันจะขลังได้ยังไงไม่ได้เป็นศิษย์ครูบาอาจารย์ไหนเลย เออลองทำดูลองทำดู เดี๋ยวจะคอยช่วยบอกงั้นเดี๋ยวจะคอยช่วยเวลาอาบน้ำมนต์เนี่ยเดี๋ยวจะคอยช่วย นะลองทำดู ก็เลยท่องที่ท่านให้ให้ให้อาบน้ำมนต์บทขึ้นก่อนบทลงท้าย แล้วก็ ท่องคาถาเพิ่มเติมขึ้น ก็โยมเวลาโยมที่มาทำบุญที่วัด ก็พูดคุยกัน ก็ดู ตำราดูดวงนังตำราพรหมชาติหนังสือพรหมชาติก็จะมีช่วง การหมุนเวียนแห่งโหราศาสตร์ที่ว่า คนไหนที่ ตก ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ย อายุสามขวบ และไปอายุสิบห้า แล้วไปยี่สิบเจ็ด สามสิบเก้า ห้าสิบเอ็ด หกสิบสามอย่างนี้เขาเรียกว่าตกคอขาดเขาเรียกว่าตกชะตาคอขาด จะต้องแก้ยังไง จะต้องแก้ดวงชะตายังไงถ้าเกณฑ์อายุ ผู้ชาย ก็อีกอย่างหนึ่งเกณฑ์อายุผู้หญิงก็อีกอย่างหนึ่ง ก็ดูจากตำราพรหมชาตินี้ก่อนผู้ชายตกคอขาดแล้วก็ผู้หญิงเนี่ยก็ตกคอขาดนี่คือตกชะตาคอขาด โบราณเขาเรียกว่าเงาหัวไม่มีจะต้องทำวิธีแก้ยังไงปู่พ่อขุนศรีอินทราทิตย์พระองค์ท่านก็แนะนำว่าต้องแก้อย่างนี้นะทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะเหมือนกับคนที่ว่า ยืนอยู่ข้างถนนแล้วมีคนมองไปไม่เห็นหัวอย่างนี้ก็เรียกว่าเงาหัวไม่มี ถ้าใครเห็นให้เอากระถางกระมังหม้อหรือว่าผ้าก็ได้ทำกลมๆเอาไปครอบหัวอย่างนี้เขาเรียกว่า สวมมงกุฎพระพุทธเจ้าหรือว่าครอบ ต่อศีรษะให้ อาจจะรอดปลอดภัย จาก การเสียชีวิตได้ แต่ถ้าเกิดว่าเห็นใครที่ว่า ดวงชะตาเห็นใครเงาหัวไม่มีหรือว่าคอขาดเราเห็นถ้าปล่อยเลยตามเลยถ้าออกถนนไปเนี่ยไม่ตายก็ล่อแร่ถ้าคนคนไหนเห็นส่วนมากก็ไม่รอด อันนี้คือลักษณะของ ดวงชะตาของคนน่ะ ที่อันนี้ก็ยึดหนังสือพรหมชาติเป็นหลักเกณฑ์ว่า ผู้หญิงเนี่ย ถ้าเป็นผู้หญิงนี่ก็จะมีตั้งแต่อายุ สิบเอ็ดแล้วไปยี่สิบสาม สามสิบห้า สี่สิบเจ็ด ห้าสิบเก้า เจ็ดสิบเอ็ดก็อันนี้คือตกคอขาด เมื่อตกอย่างนี้ก็ต้องทำพิธียังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แนะนำให้ วิธีการก็เริ่ม ทำพิธี พอโยมมาก็แนะนำว่ามันตกอย่างนี้อย่างนี้นะมันเป็นยังไงบ้างมันตกอย่างนี้ ดวงจะเสียเงินนะจะเสียเงินจะเสียทองจะเสียของรัก นะจะมีเรื่อง ก็พอพูดคุยกันตามดวงชะตาแล้วก็ โยมเขาก็เป็นอย่างนั้น ก็เลยเรามาอาบน้ำมนต์ดู แต่มาซึ่งไม่เคยอาบน้ำมนต์มาก่อนก็เอก็ ตอนแรกก็ตั้งขันน้ำมนต์นี่เต็ม นะทำพออาบไปชุดหนึ่งผลปรากฏว่าโยม เอ่อ บอกต่อกันไปว่าดีอย่างนั้นดีอย่างนี้บางคนอาบไปก็ไปมีโชคบ้างมันหลายต่อหลายคนมันก็ต้องมีบ้างอะนะอันนี้ก็เลยตอนนี้ก็คือ โยม มาประจำมาตลอดรู้เลยว่าถ้าจะอาบน้ำมนต์ก็ต้องหลวงตามหานิยมวัดเทพกุญชร คือนี่แหละคือที่มาที่ไปของการอาบน้ำมนต์ นะที่ว่าทำไมธรรมาเนี่ย ไม่ได้เป็นศิษย์ครูบาอาจารย์ไหนเลย เอาตำราอาบน้ำมนต์มาจากไหน คือ อาตมาได้รับ การแนะนำจากแม่ขาวแม่ขาวนี่ก็คือ อ่าเป็นร่างของพ่อขุนศรีอินทราทิต พ่อขุนบางกังท่าพ่อขุนบางกังหาหรือพระล่วงเจ้าสี่พระนามพระปฐมบรมกษัตริย์ผู้สร้างชาติไทย คู่พระบารมีกับพระแม่ย่าสุโขทัย แล้วก็มีหลายๆองค์ที่ แม่ขาวเนี่ยที่ว่าองค์ หลายๆองค์ปู่ตาชีพขาวหายที่อยู่ด้วยก็ อยู่ในร่างของแม่ขาวนี้ด้วยก็แนะนำให้ มอบคาถาบางบทให้กับ อาตมาเอามาใช้ในการอาบน้ำมนต์ด้วย อันนั้นตรงนี้ ก็อาตมาเองเนี่ยไม่ได้มีอะไรดีแล้วเป็นพระธรรมดาทั่วๆไปนี่แหละ นะโยมนะก็เป็นพระธรรมดาทั่วๆไปไม่ได้มีคุณวิเศษวิโสอะไร อันนั้น ก็ทำตามที่ท่านแนะนำ พอเริ่มทำตรงนี้ก็ได้ปัจจัยมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟ วัด เพราะว่าเงินที่ทำพิธีทั้งหมดเนี่ยอาตมาไม่เอาเลย คือใส่ตู้บริจาคทั้งหมดและมอบให้ทั้งวัดทั้งหมดเลย ก็เลยตั้งแต่นั้นก็เลยมีปัจจัย ที่จะ จ่ายค่าน้ำค่าไฟวัดก็เลยเริ่มดีขึ้นดีขึ้นจากที่ การทำพิธีตรงนี้อาบน้ำมนต์ตรงนี้ฉะนั้นถ้าเกิดว่าญาติโยมท่านใดที่ว่าไม่สบายใจ อยากหาที่พึ่งทางใจ สักครั้งหนึ่งอยากจะมาอาบน้ำมนต์กับอาตมา ก็มาได้นะ ก็บางปีก็จะมีงด อาทิตย์หนึ่งก็จะมีอาจมีงดวันสองวันแต่นอกนั้นก็จะทำตลอด ฉะนั้นญาติโยมท่านใดอยากจะมาอาบน้ำมนต์ ลองมาลองดูมาอาบน้ำมนต์ว่าจะดีหรือไม่ดีก็มาได้เราไม่ได้อาบทุกวันปีหนึ่งอาจจะอาบครั้งหนึ่งอย่างเงี้ย มันไม่ได้ทำให้เราเสียหายอะไร นะโยมนะก็เพื่อความสบายใจของญาติโยมเผื่อ เผื่อเวลาคนที่ว่าเวลาคนดวงไม่ดีเนี่ยมันเหมือนมีอะไรไม่ดีมาครอบงำอย่างเงี้ยรู้สึกคิดอะไรไม่ออกบอกอะไรไม่ถูกทำดีเหมือนก็ไม่ได้ดีจริงๆอะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วแต่เวลาดวงมันตกดวงไม่ดีเนี่ยมันเหมือนมีอะไรมาครอบงำนะเหมือนกับตำแหน่งหน้าที่การงานโชคลาภจะเข้ามาเหมือนก็มันถูกขัดถูกขวางหมด ถ้าเราลองอาบน้ำมนต์ดูก็ดีเหมือนกันอาบน้ำมนต์คือล้างทุกข์ล้างโศกล้างโรคล้างสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยไล่ไปแล้วก็ถวายสังฆทานให้เขาไป เมื่อเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาได้รับบุญตรงนั้นแล้วเขาจะได้ไปเกิดใหม่ไปจากเราแล้ว เงินอาจจะเข้ามาถึงตัวเราได้โชคลาภจะเข้ามาถึงตำแหน่งหน้าที่อาจจะเข้ามาได้นโยมนะอันนี้คือการอาบน้ำมนต์เนี่ย ไม่ใช่ว่า เอ่อ ไม่มีที่มาที่ไปจริงๆโบราณก็ทำมานานแล้ว แต่คนยุคนี้สมัยนี้อาจจะเทคโนโลยีเข้ามาเยอะก็อาจจะ มีความเชื่อคือกลางๆก็แล้วแต่ญาติโยม แต่ว่าถ้าทำแล้วมันดี ไม่ได้เสียเงินเสียทองมากมายก็ทำไปเถอะโยมนะถ้าทำแล้วมันดี ถ้าทำแล้วมัน ไม่ดีก็ไม่ได้เสียหายอะไร มันไม่ได้เสียเงินเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเมื่อไหร่ล่ะแค่ขันครูก็ เก้าเก้าหรือทำบุญต่างๆแล้วแต่โยมจะทำบุญถวายสังฆทานไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์อะไรมากนะโยมนะ ฉะนั้นถ้าใครอยากจะมาอาบน้ำมนต์ กับอาตมาพระครูอมรสุตกิจหรือหลวงตามหานิยม ก็สามารถติดต่อมาได้นะโยมนะก็อาบให้ นะก็ฝากญาติโยมทุกคนทุกท่านมาเที่ยวชมวัดเทพกุญชร หรือว่าดวงเคราะห์ไม่ดีไม่สบายใจก็อยากจะมาอาบน้ำมนต์ก็มาได้นะจ๊ะ ที่วัดเทพกุญชรตำบลอารัญญิกอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกถนนสายพิษณุโลกวังทอง เยื้องๆกับโลตัสโคกช้างนี่แหละนะโยมนะ อันนั้นก็ ขอเจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่านเพียงเท่านี้จ้าขอเจริญพรจ้า